พี่ดอมตื่นได้แล้ว พี่ดอม พี่ดอมอยู่ไหน พี่ดอมตื่นได้แล้วค่ะ พี่ดอมค่ะตื่นได้แล้วค่ะ พี่ดอม บอกพี่ดอมสิ พี่ดอมค่ะตื่นได้แล้วค่ะ เอ๊ะชี้ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วค่ะ ปลุกพี่ดอมใช่ไหม พี่ดอม
ปลุกปะปี้เร็วปลุกปะปี้ตื่นได้แล้ว ปะปี้ตื่นตื่นตื่นเก่งเก่งเก่ง ปะปี้ตื่นได้แล้วครับ ปลุกปะปี้เลยลูกปลุกปลุกแล้วตื่นได้แล้ว ปะปี้ตื่น ตื่นตื่นตื่นปะปี้ตื่นแล้ว ปะปี้ตื่นได้แล้วบอกปะปี้ตื่นแล้ว เก่งจังเลยเก่งจังเลยลูกใครเนี่ย บอกกับปี้ตื่นชี้ไปกวนน้องทำไมน้องปลุกปะปี้อยู่น่ะ ปลุกแล้วปลุกปะปี้เร็วแย่งปะปี้กันเหรอ ไหนไหนปะปี้ไหนปะปี้ วันวันฟังฟังฟัง มาฟังหมามีเลยนี่เบิ้ง ฟังหมามีก่อน นั่นปลุกปะปี้เร็ว ปะปีปะปีปะปี นั่นนั่นปะปี้อยู่ไหนปะปี้อยู่ไหนโอ้ยเซมันกวนกันเนี่ยเนาะ วานครับ กวนไหมกวนปะปีเร็ว วานเลยปลุกปะปีเร็วเร็ว ปะปีตื่นได้แล้วครับ ปะปีครับตื่นได้แล้วครับ ตื่นได้แล้วบอกปะปีตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วปะปีตื่นได้แล้ว เด็ก ใครจะกินขนม กินขนมเปล่าไป กินเปล่าชี้กินเปล่ากินขนมเปล่า อ่ะกินอาหารมาทางนั้นหน่อยกินข้าวไป ไป ปะวันไป ไปกินข้าวมาเร็ว มา มากินข้าวมาเร็ว มาเร็ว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 มามา มา เก่งเก่งเก่งมามากินข้าวกินข้าวไป มามา วันอยู่ไหน วันครับ วันมานี่มา กินข้าวเร็ว มา นี่ มันไม่ทำหก มันไม่ทำหก เช้าอยู่ยังไม่กินข้าวใช่ไหมลูกมันเช้าอยู่ใช่ไหม อันนี้เก็บก่อนละกันมาใครจะกินขนมทั้งนั้นอ่ะ ใครจะกินขนมกับมามี ใครจะกินขนม มา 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 เดี๋ยวก่อนรอมามีก่อน รอมามีก่อน นั่งลง ชี้นั่งลง วันนั่งลงนั่งลงก่อน รอ รอนะ วันรอ รอนะรอก่อนมามิจะให้กินมามิจะให้กิน วันไปนั่งลงก่อน มา นั่งลง นั่งลง เก่งตังเลย โอเค เต้นระบำเต้นระบำก่อนดึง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 อ่ะหมุนหมุนชี้หมุนอ่ะ ชี้หมุนหมุนหมุน โอเคเก่ง มาวันมา วันวันนั่งลง นั่ง เก่งจังเลย ชี้นั่งลง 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 ขอมือ นั่งลงอีก มามีขอมือขอมือหน่อยค่ะ ชี้ขอมือค่ะ เอ้าจะไปไหนมามีไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะวันนั่งลงครับวันนั่งลงครับวันนั่งลง นั่งเก่ง ชี้นั่งลงขอมือ มามีขอมือ ขอมือ มือโอเคนั่งลงครับ ขอมือค่ะชี้ขอมือค่ะ ไม่ทำไมไปนั่งอยู่ไก่มันมีสิขออะไรบอก วันนั่งลง นั่งลง วันนั่งลงก่อนไม่ให้กินขนมนี่นั่งลงนั่ง นั่งเก่งมาก ชี้นั่งลงค่ะนั่งลง ขอมือเก่งนั่งลง นั่งลงหมอบหมอบทำไงหมอบ หมอบทำไงลืมหมดแล้วเหรอ ชี้ลืมหมดแล้วเหรอ อืม อืมดึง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 อ่ะยืนยืนเก่งเก่งเก่ง ดึงดึงอาวันอ้วนขึ้นอาวันกระโดดไม่ได้แล้วอ่ะ อะ ดึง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  ดึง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  เออเก่งตังเลยเก่งตังเลยดูใครวะเก่งตังเลยตุ๊บมามิยังตุ๊บมามิยังมามิให้หนุ่มแล้วตุ๊บมามิยัง ตุ๊บยังคะ ตุ๊บมามิยังคะ เด็กๆคะตุ๊บมามิยังคะ ตุ๊บมามิยังตุ๊บมามิยัง ฮะ ไหนมันเก่งมันเก่งมามิมันเก่งมามินั่งลงค่ะนั่งลงนั่ง กินอีกเปล่าขนมอ่ะเอาเปล่าเอาขนมเปล่า ไปกินข้าวไปกินข้าวไป วันนี้อาบน้ำหรือเปล่าเด็กๆวันนี้หรือพรุ่งนี้อาบน้ำดีกว่า เอาไหมโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะนี่ของใครเนี่ย ของหนูใช่ไหม ของหนูใช่ไหมอ๋อหมุนหมุนก่อนอย่างแรกก็หมุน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 เก่งเก่ง อาวันไม่เล่นตุ๊กตาอ่ะชี้อ่ะชี้ ชี้อ่ะ ชี้เร็ว อ่ะหนึ่งสองสาม มามีขอมามีขอค่ะ มามีขอค่ะเอามามีให้มามี มาให้มามีหน่อยมาเก่งเก่งเอาให้มามีเร็วมามีแย่งให้มา มา มามีขอ มามีขอ เก่งจังเลยเก่งจังเลยมา มาเอา มามีขอหน่อย มามีขอหน่อยเร็วๆมาเก่งเก่ง แย่งกันแย่งกันแย่งกัน แย่งกันเลยแย่งกันโอ้ เบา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  เบาก่อนอุ้ยเอาไปทำไมมาขออีกมามีขออีก เก่งเก่งมาไม่ขอ ขอมามีขอ มีขอ มีได้แล้วมีได้แล้ว มีได้แล้ว มีได้แล้ว ไม่มามีมาเก่งจังเลย เก่งจังเลยมามามีขอ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหรอโอเคโอเค อะไรเสียงตุ๊กตา มามีขอเก่งเก่งจังเลย ปล่อยค่ะปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ นี่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มามีได้แล้วค่ะเอ้า เอ้าชี้ก็ได้เหมือนกันล่ะโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอเคโอเควันวันนะวัน วันทำอะไรวันมานี่เลย หืมหืม โอเค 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 โอเคค่ะ โอเคค่ะเด็กๆบ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน สวัสดีนะคะพี่ๆป้าๆน้าๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ